โย่ what's up สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผม NATUD เกมมิ่งนะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีเกมจะ cast ก็ มารีวิวกันดีกว่า ก็สิ่งที่จะรีวิวก็ นี่ เป็น spark lens ของกีก้านะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ารุ่นรุ่นอะไรอะ รุ่นประหยัดหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ ได้มาจากเพื่อนเพื่อนให้มา ก็ สภาพก็แบบนี้นะ ดูดูรอบๆ โอ้ นี่คือปุ่มกดเล่นเสียงเล่นอะไรทุกอย่างนะ นี่กดไป อ่า ด้านล่างก็นี่คือลำโพงนะ ลำโพง เล็บยาวไม่ต้องมาพูดนะ กูขี้เกียจตัด โอเค กล้องบนก็เป็นอย่างนี้ โอเค ลูกเล่นไม่มีอะไรมากก็ กดให้ดูไปแล้วนี่ ตรงนี้ อ่า แบบนี้ใช่ไหม อ่า เล่นเสียงก็ ฟังนะ ฟัง ได้ยินเปล่าวะ อีกที ก็ประมาณนี้ <laughs> รีวิว รีวิวอะไรกูเนี่ย ก็ เอ่อ ไม่รู้รุ่นประหยัดหรือรุ่นอะไรนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ ก็ ชอบไม่ชอบก็กดไลค์กดดิสไลค์กันไป ไปครับ